หลับตาก่อน อันนี้นะคะ เป็นตัวที่นาวได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับช่อง True Friend Channel วันนี้นะคะมาอยู่กันอีกแล้วในคลิปแกะกล่องสุ่ม
ทู เฟ น channel เจกันซู อันนี้ของหนูเอง
เย้ ใช่อันนี้นะคะของน้องนาวนะคะนี่แต่นาวอยากเอามาถ่ายคลิป
อาชีพ
อันนี้คือกล่องสุ่มอะไรคะ
โลกิกิ
ใช่
กิกิโล
แล้ ว นี่นะคะ รีวิวรอบกล่อง กล่องสวยมาก อ่ะน้องนาวอยากได้ตัวไหน
เอ่อ หนูไม่อยากได้ตัวนี้เพราะว่าได้ไปแล้วแต่ตัวที่อยากได้คือตัวนี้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 แล้วก็ตัวนี้
อ่ะเดี๋ยวอยู่นิ่งๆ อ่ะก็เคก็คือนาวอยากได้ไม่ซ้ำใช่ไหม
<laughs> ใช่
อ่ะให้นาวแกะเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ของนาวมานั่งตรงนี้
แกะได้
แกะเลยแกะเลย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาคัตเตอร์กรีดให้ไหม
ค่ะ ได้ได้ได้
ขอคัดแป๊บนึงนะคะ
A few moments later.
มาแล้วนะคะ อุปกรณ์แกะแต่ว่าเดี๋ยวขอถ่ายปกคลิปก่อนนะคะ อ่ะ มาทำนี้ หนึ่งสองสามเยอะ โอเค มาแกะกันเลยมาเดี๋ยวพี่แกะให้ มันอันตรายนะ อะไร
กลัวได้ซ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาออกให้ก่อนหลับตาก่อน อันนี้นะคะ เป็นตัวที่นาวได้นะคะ อ่ะขอเอาอุปกรณ์ออกนิดนึงมันมีของอยู่
ำนี่เพลงหนูได้ยินนะ
อะไร
ได้ยินว่าตัวที่นาวได้
โอเค อ่ะ
ได้ช้างเหรอ
เอาเลย ตัวที่หนักก็ตัวที่นาวได้เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยอ่ะดึงออกมาเฮ้ยมีอะไรไหมไม่มีไม่มีของแล้ว อันนี้เป็นถุงนะคะ ใหญ่มากอันนาต้องแกะให้คนดูเห็นด้วย ไหนก็ อะไรไหนแกะดูสิ ใช่เหรอไหน หลับตาหลับตาอย่าเพิ่งดูนะหลับตาก่อนนะเดี๋ยวเอาจับออกมาก่อนนะ เอาออกมาก่อนแล้วให้จับดูว่ามันคืออะไรอ่ะเอามา
โอ้ ยกลัว โอ้ยว่าแล้วไง
ไหนดูสิ
ว่าแล้ว
ไหนนี่นะคะที่เราได้คือลิง ลิงที่เป็นลูกพีช น่ารักไหม
ว่าแล้วไงว่าต้องได้น้องตัวนี้กลับบ้าน่
นี การ์ดนะคะนี่อันนี้คือการ์ดนะคะ แล้วก็มี สายคล้องกับตัวนี้มาให้ด้วย นี่นะคะ น้องก็จะเป็นอย่างนี้เลย ดูมีกระเป๋าด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใส่ของได้นิดๆหน่อยๆแล้วตาลสีน่ารักมาก
เรื่องดุนยา
อ่ะเดี๋ยวลองห้อยสิ นี่มีกระเป๋าเก็บของด้วยนะ
อันนี้ห้อยยังไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวลอง นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาไปห้อยได้ด้วยใส่ของได้ด้วย วันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กด้วยนะบ๊ายบาย